การนุ่งผ้าวิธีแบบนี้มันจะเหมือนการนุ่งกางเกง คูบัวไม่ได้ทำง่ายนะคะพี่ๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือหนึ่งในขั้นตอนการทำคูบัวที่ยากคือการคัดเลือกเส้นใย เราจะทำเส้นใยฝ้ายไหมดิ้นให้มาอยู่ในผ้าชิ้นเดียวกัน แบบเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะว่าการหดตัวในแต่ละเส้นใยธรรมชาติของเส้นใยต่างๆ มันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ้าย ไม่ว่าจะเป็นไหมหรือว่าดิ้น เราจะต้อง finishing ก่อนตามสูตรของเรา วิธีการนุ่งนะคะ พี่ๆสอดขาเข้าไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะดึงมาฝั่งนี้นะคะ จับมาประมาณนี้ แล้วก็มาด้านหน้านะคะ อันนี้คือทวิตแล้วข้างที่หนึ่ง ใช้แขนหนีบผ้าไว้นะคะ แล้วก็ดึงมาฝั่งนี้ให้ตึง แล้วก็จับทวิตอีกหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก นี่ค่ะ ใช้มือกำผ้าขึ้นมานะคะ อย่างนี้ ใช้หนังยางนะคะ ยางรัดของ ยางรัดข้าวแกงเนี่ยแหละค่ะ นุ่งผ้าซิ่นดีมาก ใช้ตรงนี้ค่ะ สอดเก็บเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาชายเสื้อลงมาปิด จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงาม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการนุ่งแบบทวิตหน้า เหมือนกางเกงไหมคะ แต่ไม่ต้องตัด อันนี้คือจับนุ่งได้เลยนะคะ